อืมควันยังแรงเลยครับ ไม่รู้ว่ารูไหนเลยทีนี้มันแรงเกินไป อ๋อเพิ่งเริ่มจะออกมาฉุนมากฉุนมาก นี่เป็นพัดลมตัวไหนซึ่งไม่ได้ใช้มานานนี้เลย มันใช้แต่ตัวนี้ตัวนี้มันเป็นไส้นอกที่มันพัง นี่ไส้ในดีแต่ดันไม่ได้ใช้ เดี๋ยวอาจารย์จะบลีมันหน่อย นี่มันเปิดเกือบสุดนะแต่ไม่สุดหรอก มีพัดลมแต่ให้มันลีๆหน่อยเพราะว่าควันมันออกแรงแต่มองไม่เห็น มองไม่เห็นว่ามันออกรูไหนเลย นี่ มันจะพ่นเอาขี้ผงออกไปด้วยแล้วก็ควัน ออกจากด้านล่างก็แสดงว่าออกจากรู รูที่ว่าเราทำไว้ ที่เจาะไว้ อันนี้เดี๋ยว ใช่ลมแรงเลยครับเนี่ยลมออกมาจากไอ้แท่งกลางๆนี่ เดี๋ยวลองอีกทีนึง ทีนี้จะลองปิดปิดไปเลย ปิดพัดลม ดูว่าควันมันจะดูดไปเองยังไง ปิดแล้ว เห็นควันแล้วครับ ควันออกมาจากแท่งนี้จริงๆ เนี่ย นี่ เอาแบบนี้แบบไม่ต้องใช้พัดลมมันจะเห็นเพราะพัดลมมันแรงเกินไปจะไม่เห็นควันมันน้อย ถ้าตอนเผาถ่านอะ ควันมันแรงก็จะเห็นแบบ ชัดเจนแต่ช่องนี้เป็นช่องลมนะไม่ใช่ช่องควัน ช่องลมคืออากาศดีจากภายนอกครับ อากาศดีที่เราจะเป่าเข้ามาเติมให้มันลุกเพราะว่าห้องนี้คือห้องเอ่อไปถึงตะแกรงอะนะถึงตะแกรงแล้วก็ความสูงก็แค่แค่หลัก ไอ้ท่อเสากลางนั่นน่ะ นั่นคือ เอ่อห้องเผาไหม้ทีนี้ถัดจากห้องเผาไหม้มาจนถึงไส้ตรงเนี้ย เอ่อเป็นห้องเผาไหม้ที่สองก็คือตัวนี้มันจะสูงกว่าไอ้ห้องเชื้อเพลิง ห้องนี้ไม่มีเชื้อเพลิงแล้วแต่ เปลวไฟมันจะมาลุกบนห้องนี้ ห้องเผาไหม้ ตอนแรกอาจารย์จะไม่ได้เจาะรูแบบนี้นะ จะมาเจาะห้องเอ่อไอห้องเชื้อเพลิงอะนะห้องเชื้อเพลิงพูดผิดห้องเชื้อเพลิงไม่ได้เจาะรู แต่ห้องเผาไหม้อะ จะเจาะรูแต่เจาะห่างๆครับเจาะห่างๆทีนี้ด้านในมันก็จะไม่มีค่อยมีเท่าไหร่ มันก็มีอยู่นั่นแหละแต่มีน้อย คืออาจารย์จะเจาะห่างๆไงเนี่ยเจาะห่างๆ แต่ข้างล่างจะเจาะเพิ่มเมื่อวานนี้เองเจาะเพิ่มทีๆเลยครั้งเนี้ย แล้วไอ้ตัวแกนกลางเนี่ยลมมันรั่วมาข้างบนด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องออกเพิ่มสักหน่อยนึง เพื่อให้มันกระดะลงล่าง เป็นปีกออกเป็นปีกเป่าลม สิ่งที่มันกัดนะนะมันกัดกัดหมดเลยอุ้ย ไฟมันกัดนะไม่ใช่อะไรกัด ทีนี้มันไม่พังหมด เพราะว่าอาจารย์เอาแผ่น แผ่นเหล็กอะ ไปวางเสริมไว้ไงเนี่ย วางเสริมหลายแผ่นเลยนะนี่อีกนั่นก็ใช่ นั่นก็ใช่ นี่ก็ใช่ วางเสริมเยอะนะ ในห้องเผาไหม้อะโอ้ถ้าไม่วางสงสัย พังหมดทั้งมั้งครั้งเดียวอะ